เจริญธรรมค่ะท่านผู้ชม ขอต้อนรับทุกท่านสู่รายการอังกฤษแบบอโศกดิฉันพราวพุทธข่าวดารา
ผมข้าพุทธกดาราครับ
คราวที่แล้วเราได้พูดถึงข้อแตกต่างของชุมชนอโศกกันไปบ้างแล้ว
ครับแต่ที่จริงแล้วนะครับสิ่งที่ทำให้ชุมชนของเราเนี่ยแตกต่างจากชุมชนอื่นๆอย่างแท้จริงก็คือระบบสาธารณโภคีแล้วก็ระบบ Boonniyom ของเรานะครับซึ่งพวกเราใช้เป็นแกนหลักในการอยู่ร่วมกัน
ค่ะ แต่ก่อนที่จะพูดถึงเรื่องนี้ดิฉันว่าเราน่าจะพูดถึงการมีศีลเป็นแกนหลักในการอยู่ร่วมกันนะคะ เพราะศีลเป็นเบื้องต้นของทุกสิ่งทุกอย่าง โดยเราอาจจะพูดว่า We use the Buddhist precepts as the core principle in living together. We use the Buddhist precepts as the core principle in living together. พวกเราใช้ศีลเป็นหลักการสำคัญในการอยู่ร่วมกันนะคะ Core แปลว่าแกนหรือใจความสำคัญ
นอกจากจะมีศีลเป็นแกนหลักในการอยู่ร่วมกันแล้วนะครับพวกเราอยู่ร่วมกันโดยอาศัยระบบสาธารณโภคีด้วย
ค่ะ อย่างนี้ก็ต้องพูดว่า We live together by relying on our communal consumption system. We live together by relying on our communal consumption system. พวกเราใช้ชีวิตร่วมกันโดยอาศัยระบบสาธารณโภคีของเรา Our daily needs are met through the community fund. Our daily needs are met through the community fund. ความต้องการในชีวิตประจำวันของเราจะได้รับการตอบสนองจากกองทุนของชุมชน Need แปลว่าความต้องการหรือความจำเป็น ส่วน met มาจากคำว่า meet ซึ่งมีความหมายได้หลายอย่างนะคะ แต่ในประโยคนี้จะหมายถึงตอบสนองนะคะ
คราวก่อนคุณพระพุทธเคยสอนว่าเวลาเราพูดถึงกองทุนส่วนกลางเนี่ยนะครับให้ใช้คำว่า Central Fund กับตกลงเราควรใช้คำว่า Community Fund หรือ Central Fund ล่ะครับ
ใช้ได้ทั้งสองคำเลยนะคะ Community Fund แปลว่ากองทุนของชุมชน ทั้งสองคำนี้จะหมายถึงเงินส่วนกลางที่เราใช้ร่วมกันนะคะ แต่ถ้าต้องการที่จะเน้นว่าเป็นเงินส่วนกลางที่ทุกๆชุมชนทุกแห่งสามารถใช้ร่วมกันได้ ก็ต้องใช้คำว่า Central Fund นะคะ ทีนี้ประโยคต่อมาที่ดิฉันมักจะพูดถึงก็คือ We have our own economic system called Boonniyom.
We have our own economic system called Boonniyom นะคะพวกเรามีระบบเศรษฐกิจของตนเองที่เรียกว่า Boonniyom These two systems are the mainstay of our community. These two systems are the mainstay of our community. ทั้งสองระบบนี้เป็นเสาหลักของชุมชนของเรา Mainstay แปลว่าเสาหลักหรือแรงสนับสนุนหลักนะคะ
ครับวันนี้เราก็ได้เรียนรู้วิธีอธิบายหลักการสำคัญที่ชาวอโศกใช้ในการอยู่ร่วมกัน ก็อย่าลืมเอาไปลองฝึกใช้กันดูนะครับ
ค่ะ และอย่าลืมหมั่นทบทวนศัพท์กันด้วยนะคะ คำใหม่ๆที่พูดถึงวันนี้มีทั้งหมด 5 คำด้วยกันคือ core need meat community fund แล้วก็ mainstay ส่วนประโยคตัวอย่างวันนี้มีทั้งหมด 5 ประโยคด้วยกันคือ We use the Buddhist precepts as the core principle in living together. We live together by relying on our communal consumption system. Our daily needs are met through the community fund. We have our own economic system called Boonniyom. These two systems are the mainstay of our community.
พบกันใหม่โอกาสหน้าครับเจริญธรรมครับ
เจริญธรรมค่ะ